บนบัลลังก์ของท่านก็คือ บัลลังก์ท่านก็มีบริวารข้างๆค่ะคอยนั่งรับใช้อยู่ แล้วก็มีทหารยืนคอยปกปักรักษาอยู่ค่ะคือคอยรับใช้อะค่ะ แล้วท่านก็ได้ถามเราขึ้นมาว่า ชื่ออะไร หนูก็บอกว่าชื่ออารีพงษ์มากท่านก็ได้เปิดสมุดบัญชีท่านคือสมุดบัญชีท่านใหญ่มากแล้ว ท่านก็ได้เปิดแล้วท่านก็ถามต่ออีกว่า พ่อแม่ชื่ออะไรอยู่บ้านอะไรบ้านเลขที่อะไร บ้านอะไรจังหวัดอะไรตำบลอะไรท่านก็ซักมาหมดเลยค่ะแล้วเราก็ได้ตอบไปอย่างที่เราอยู่อะค่ะแล้ว ท่านก็ซักอีกว่า เธอรู้หรือเปล่าว่า เธอได้เข้ามาที่นี่อ่ะคือเธอตายแล้ว หนูก็เลยบอกว่าเพิ่งรู้ตัวตอนที่ท่านยมทูตบอกแล้วหนูก็ กลัวค่ะสั่นคือไม่กล้ามองท่านไม่กล้าเงยหน้ามองท่านเลยค่ะท่านก็เลยแต่ท่านพูดเพราะค่ะพูดไม่น่ากลัวพูดเสียงนุ่มๆเสียงนิ่มๆอะค่ะแล้วก็ แต่ตาท่านน่ากลัว แล้วก็ ตาท่านมีวาวแดงๆค่ะมีแวววาวแดงๆสวมมงกุฎ รูปร่างกายของท่านก็แต่งตัวแต่งแบบแต่งองค์ทรงยศเต็มเครื่องอะค่ะก็คือชุดรู้สึกจะสีแดงหรือเปล่าหนูก็จำคล้ายๆนะคะแล้วก็ใส่สร้อยสังวาลนุ่งโจงกระเบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวมมงกุฎที่ศีรษะ แล้วภาพที่หนูเห็นนะหนูกลัวค่ะคือหนูไม่กล้าพูดกับท่านแล้วคราวนี้ท่านก็จะพูดกับหนูว่า แล้วลูกมาจากไหนแล้วหนูก็ได้รายงานไปอะค่ะอย่างที่บอกแล้วก็ ท่านก็บอกว่าเงยหน้าขึ้นมาคุยกันแล้วหนูก็ได้ไปสบตาท่านอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ แล้วท่านก็บอกว่า หนูยังไม่ถึงที่ตายค่ะต้องมาใช้เวรใช้กรรมต้องมาชดใช้กรรมเก่ากรรมเก่ายังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วท่านก็ได้บอกว่า อยู่ที่บ้านเมืองโลกมนุษย์ทำอะไรกินกัน ทำมาหากินแบบไหน หนูก็ได้บอกว่าพ่อแม่ก็พาทำนาทำไร่รับจ้างกินค่ะฐานะยากจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็บอกว่า ให้กลับลงมาใช้เวรใช้กรรม กรรมยังไม่หมดแต่ว่า บุญก็ยังมีน้อยก็ขอให้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หมั่นสะสมบุญวันพระให้ไปวัดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ท่านก็บอกอย่างนี้แล้วหนูก็บอกว่าหนูจะทำบุญเยอะๆได้อย่างไรหนูฐานะยากจนแล้วหนูไปวัดทุกวันพระก็ไม่ได้บางครั้ง บางครั้งจะซื้อกินยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เลยบอกกับหนูว่า ให้ทำบุญวันละบาทก็ได้อย่างเช่น เราไม่มีตังไปทำบุญอย่างวันนี้เราไม่มีตังอะไรเงี้ยค่ะท่านก็บอกให้สะสมวันละ1 บาทค่ะ แล้วท่านก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่า ทำบุญให้เต็มบาทอย่าทำให้มันขาดบาทหรือให้มันเกินบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าทำ50 ตังค์หรือสลึงนึง มันก็ จะเป็นคนไม่เต็มบาทท่านบอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าบาทสลึงหรือบาท50มันก็เกินบาทมันก็ไม่เต็มบาทแล้วมันจะล้นเป็นคนที่ว่าไม่ปกติค่ะ เกิดมามนุษย์มนาก็เคยเห็นกันอยู่นะคะบางคนก็พิกลพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ บางคนก็มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ท่านคงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วท่านก็บอกแล้วหนูก็ได้บอกท่านไปว่า เวลาว่างๆก็แม่พาแหย่มดแดงขายอะไรอย่างนี้ค่ะ คือท่านก็ได้บอกมาว่าแหย่มดแดง ทำลายมดแดงเหรอลูกท่านบอกอย่างนี้แล้วท่านก็พูดว่าทำลายมดแดง ไม่ได้นะลงกลับไปบอกเขาด้วยแล้วทำลายมดแดงคือมดแดงเขาก็จะเป็นเทพ อีกภูมิหนึ่งหรือยังไงหนูก็จำไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็คือมดแดงเขาก็เป็นเทพเหมือนกันนะคะแล้วก็ท่านบอกว่า ทำเขามากแล้วก็จะเป็นบาปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้หนูกลับลงมาบอกพ่อแม่พี่น้องคือครอบครัวหนูเขาหาแหย่มดแดงขายอะค่ะพอได้เลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตไปอะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า หนูเคยบวชชีแล้ว ถ้าเกิดว่า หนูได้บวชชี หนูก็ไม่รู้นะคะว่าท่านพูดหมายความว่ายังไงก็คือท่านบอกว่าหนูได้บวชชีแล้วจะไปเจอพระรูปหนึ่ง แล้วพระรูปนั้นก็คือว่าท่านจะได้อัดแผ่นซีดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าหนูมาเล่าความที่ไปเห็นมาก็หมายความว่า เปิดเผยเมืองโลกมนุษย์อะค่ะคือว่าถ้าเกิดเราไปเห็นมาแล้วท่านก็ย้ำว่าให้มาเล่า ในเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะว่าบาปมีจริงบุญมีจริงสวรรค์นรกมีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็บอกว่า ต่อไปโลกมนุษย์จะร้อนขึ้นนะคะจะร้อนไปถ้าหากว่าคนทำบาปเยอะ มันทำบุญ